สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับเป็น งานแกะนกฮูกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไม้แก่นขนุนนะครับ สีก็จะออกเหลืองทองนะครับ สวยงามครับ ส่วนที่เห็นดำๆนี้ก็จะเป็นบางส่วนที่แก่นมันค่อนข้าง ดำนะครับ เวลาไปแกะไปมันอาจจะมี ขึ้นดำขึ้นอะไรเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เป็นบางส่วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งภาพรวมแล้วก็โอเคนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเนื้อไม้ครับ ซึ่งไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นครับ ซึ่งมันทำออกมาในได้ลักษณะนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นไม้แก่นขนุนนะครับ บางตัวก็ ออกเหลืองสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ID ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก ทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ก็ร้านเรารับแกะวัตถุมงคลทุกรูปแบบนะครับ เกี่ยวกับงานแกะสลัก ครับผม สนใจแบบไหนก็สั่งทำได้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ